สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับน้องปูเป้นะคะ ผู้ฝึกสอนบริษัทโตโยต้าท่าจีนกันอีกแล้วนะคะ แน่นอนค่ะวันนี้นะคะมาพบกับเป้เนี่ยเป้ก็มีอะไรดีๆ มานำเสนอให้กับคุณผู้ชมกันอีกแน่นอนค่ะ วันนี้นะคะเป้อยู่กับ Hilux Revo D นะคะเป็น Hilux Revo รุ่นปรับปรุงปี 2022 รุ่นใหม่นี้เลยนะคะ เห็นไหมคะ สังเกตได้ว่าหน้าตาเนี่ยเปลี่ยนแปลงไปเลยทีเดียวละค่ะ สำหรับ Hilux Revo D รุ่น 4 ประตูรุ่นนี้นะคะ เป็นรุ่น Prerunner นะคะ ในเกรด Mid ค่ะ เครื่องยนต์ 2.4 ลิตร แล้วก็เป็นเกียร์อัตโนมัติด้วยนะคะ รุ่นที่อยู่กับเป้นี้ที่เป้จะพาคุณผู้ชมเนี่ยไปชมกันนะคะ ดีไซน์การออกแบบของรุ่นปรับปรุงนี้นะคะ ก็จะปรับปรุงให้มีความสวยงามโดดเด่นมากยิ่งขึ้นนะคะ สำหรับ Hilux Revo นะคะรุ่น 4 ประตูเกรด Mid รุ่นนี้นะคะเป็นเครื่องยนต์ขนาด 2.4 ลิตร ให้กำลังแรงม้าสูงสุดนะคะอยู่ที่ 150 แรงม้าค่ะ และแรงบิดสูงสุดอยู่ที่ 400 นิวตันเมตรเลยนะคะ และแน่นอนค่ะประหยัดน้ำมันสูงสุดอยู่ที่ 15.2 กิโลเมตรต่อลิตรเลยทีเดียวนะคะ ถือว่าประหยัดมากๆเลยส่วนในเรื่องของการออกแบบนะคะ รุ่นนี้ก็จะมีการออกแบบจะเห็นได้ว่าสไตล์ของเขาเนี่ยเป็นสไตล์แบบ Mini Rocco นะคะ ก็จะด้วยกระจังหน้านะคะ กระจังหน้าก็จะเป็นสีเทาเข้มนะคะ แล้วก็มีโครเมียมด้วยนะคะ แล้วก็กันชนหน้านะคะ เป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะ แล้วก็มีชุดตกแต่งกันชนหน้ามาให้ด้วยค่ะ แล้วก็เพิ่มเติมเข้ามาเป็นชุดตกแต่งไฟตัดหมอกนะคะ แล้วก็ไฟตัดหมอกรุ่นนี้ก็เป็นไฟตัดหมอกแบบ LED ด้วยนะคะ สำหรับไฟหน้านะคะ ไฟหน้ารถรุ่นนี้จะเป็นไฟหน้าแบบ Bi Beam LED นะคะ ซึ่งให้ลำแสงเนี่ยได้ดูสว่างมากยิ่งขึ้นนะคะ มาพร้อมกับระบบเปิดปิดไฟหน้าอัตโนมัติค่ะ แล้วก็ระบบ Follow Me Home ด้วยค่ะและรุ่นนี้นะคะก็ยังใส่ตัวระบบความปลอดภัยเข้ามาด้านหน้าตัวรถให้นะคะ ก็คือจะเป็นเซ็นเซอร์ด้านหน้านะคะ ทั้งหมด 2 จุดนะคะ ทั้งด้านซ้ายและด้านขวาของตัวรถค่ะ เดี๋ยวต่อไปนะคะ ไปดูดีไซน์ด้านข้างตัวรถกันบ้างค่ะว่ามี สำหรับดีไซน์ด้านข้างตัวรถนะคะของ Hilux Revo 4 ประตูคันนี้นะคะ จะสังเกตได้ว่าจะมีชุดตกแต่งซุ้มล้อนะคะ เป็นสีเทาเมทัลลิกค่ะ แล้วก็ด้านล่างนะคะจะเป็นล้ออัลลอยนะคะ ขนาด 18 นิ้วค่ะ เป็นสี two-tone แล้วก็มาพร้อมกับซีรีส์ยางนะคะ ขนาด 265 60 R18 ค่ะ ส่วนช่วงล่างด้านหน้านะคะของรถรุ่นนี้นะคะ จะเป็นแบบอิสระปีกนกคู่ค่ะ พร้อมคอยสปริงและเหล็กกันโคลงนะคะ แล้วก็ถัดมานะคะ จะเป็นตัวกระจกมองข้างนะคะ กระจกมองข้างจะเป็นสีโครเมียมนะคะ มาพร้อมกับไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างค่ะ แล้วก็สามารถปรับและพับเก็บด้วยไฟฟ้าได้ด้วยค่ะ มือเปิดนะคะก็จะเป็นสีโครเมียมนะคะ แล้วก็มีบันไดข้างนะคะ เป็นสีดำค่ะ ส่วนช่วงล่างด้านหลังนะคะ เป็นแบบแหนบซ้อนค่ะ ซึ่งพิเศษเลยสำหรับรุ่น Prerunner เนี่ยก็จะเป็นช่วงล่างแบบ Super Flex Suspension นะคะ ซึ่งรุ่นนี้เนี่ยก็จะเป็นแหนบกันสะเทือนเนี่ยค่ะ ใช้วัสดุเหล็กแบบ High Tensile Steel นะคะ แล้วก็มาพร้อมกับการปรับโช้คอัพนะคะ แบบใหม่ให้มีความนุ่มนวลนะคะ และเกาะถนนมากยิ่งขึ้นด้วยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูดีไซน์ทางด้านท้ายรถกันบ้างนะคะ สำหรับดีไซน์ทางด้านท้ายรถของรุ่นนี้นะคะ ก็ไฟท้ายนะคะ ซึ่งมีความสวยงามมากเลยนะคะ ไฟท้ายเป็นแบบ LED Light Guiding ค่ะ แล้วก็ถัดมานะคะเป็นมีไฟเบรกดวงที่ 3 นะคะ อันนี้สามารถเวลาเบรกเนี่ยรถคันหลังก็จะได้เห็นได้อย่างชัดเจนเพื่อความปลอดภัยมากยิ่งขึ้นด้วยนะคะ มือเปิดด้านท้ายนะคะ ค่อนข้างใหญ่มากเลยนะคะ สามารถเปิดได้แบบถนัดมือเลยมาพร้อมกับตัวกล้องมองหลังให้ด้วยนะคะ แล้วก็รุ่นนี้เนี่ยกันชนท้ายเห็นไหมคะจะดีไซน์ใหม่ค่ะ ก็คือเหมือนที่บอกตั้งแต่เริ่มต้นนะคะ เป็นแบบ Mini Rocco ก็คือกันชนท้ายของเราเนี่ยเป็นแบบสีเทาเข้มนะคะ แล้วก็มาพร้อมกับตัวเซ็นเซอร์ถอยนะคะ อีกทั้งหมด 4 จุดด้วยเช่นกันค่ะ เดี๋ยวเราไปดูดีไซน์ภายในรถกันดีกว่าค่ะ สำหรับดีไซน์ภายในตัวรถนะคะ เข้ามาก็จะสังเกตเห็นว่าเบาะนั่งของเรานะคะ เบาะนั่งเป็นแบบหนังและหนังสังเคราะห์สีดำนะคะ ส่วนทางด้านผู้ขับนะคะ รุ่นนี้ก็จะเป็นปรับแบบไฟฟ้าด้วยนะคะ ได้ทั้งหมด 8 ทิศทางเลยนะคะ ส่วนดีไซน์คอนโซลนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นสีเทาเมทัลลิกนะคะ แล้วก็ตรงแผงประตูด้านข้างด้วยนะคะ ก็จะมีตกแต่งสีเทาเมทัลลิกค่ะ ส่วนหน้าจอเรือนไมล์นะคะ เป็นแบบ Optitron ค่ะ มาพร้อมกับจอแสดงข้อมูลการขับขี่แบบสี TFT ขนาด 4.2 นิ้วนะคะ พวงมาลัยนะคะ เป็นพวงมาลัย multifunction นะคะ มีปุ่มปรับเครื่องเสียงที่พวงมาลัยด้านซ้าย แล้วก็ปุ่มปรับในส่วนของ MID ทางด้านขวานะคะ แล้วก็มีตกแต่งเป็นสีวัสดุสีเมทัลลิกตรงนี้ด้วยนะคะ ถัดมานะคะก็จะเป็นในส่วนของเครื่องเล่นนะคะ เครื่องเล่นเนี่ยเป็นแบบเครื่องเล่นจอสัมผัสนะคะ ขนาด 8 นิ้วค่ะ รองรับ Apple CarPlay นะคะ Android Auto แล้วก็สามารถเชื่อมต่อบลูทูธได้ด้วยนะคะ และตัวนี้นะคะก็ยังเชื่อมต่อนะคะ ระบบ Key Connect ได้ด้วยนะคะ ซึ่งระบบ Key Connect เนี่ยก็จะเป็นการเชื่อมต่อระหว่างตัวรถนะคะ กับโทรศัพท์มือถือสมาร์ทโฟนของเรานะคะทำให้ชีวิตเราเนี่ยได้ใช้งานได้อย่างง่ายขึ้น สามารถติดตามรถได้นะคะ เข้าศูนย์เช็คระยะก็สามารถดูเมนูผ่านตรงนี้ได้เลย แล้วก็มีช่วยเหลือฉุกเฉินด้วยนะคะ แล้วก็มีผู้ช่วยส่วนตัวให้กับเราด้วยค่ะ ส่วนระบบปรับอากาศของรุ่นนี้นะคะ เป็นระบบปรับอากาศแบบ manual นะคะ ซึ่งรุ่นปรับปรุงปี 2022 นี้นะคะ ก็คือใส่กรองฝุ่น PM นะคะ 2.5 เข้ามาไว้ให้ด้วยนะคะ เพื่อให้รถเราเนี่ยมีความสะอาดมากยิ่งขึ้นค่ะ ถัดมานะคะก็จะเป็นมีช่องต่อ USB นะคะ แล้วก็เป็นตัว power outlet นะคะ ทั้งหมด 2 ช่องทางด้านนี้นะคะ แล้วก็ระบบเกียร์นะคะ รุ่นนี้เป็นเกียร์อัตโนมัติแบบ 6 speed ค่ะ พร้อมระบบ Sequential Shift นะคะ สามารถปรับเปลี่ยนเกียร์ได้ตามความสะดวกของเรา แล้วก็จะมีโหมดการขับขี่นะคะ ถ้าเราอยากขับแบบประหยัดนะคะ ให้เราใช้ Eco Mode นะคะ ถ้าอยากต้องการให้สมรรถนะการขับขี่ดียิ่งขึ้นเนี่ย ให้เราใช้ตัว Power Mode ค่ะ ตรงนี้สามารถเลือกได้ตามความต้องการของลูกค้าเลย นอกจากนี้ไม่พอนะคะ สิ่งอำนวยความสะดวกที่ให้มาค่อนข้างเยอะแล้วเนี่ย เรายังใส่ระบบความปลอดภัยเข้ามาให้อย่างครบครันเลยทีเดียวนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของถุงลมเสริมความปลอดภัยทั้งหมด 3 ตำแหน่งนะคะ ทั้งทางด้านผู้ขับขี่นะคะ ผู้โดยสาร แล้วก็ทางด้านหัวเข่าของผู้ขับขี่ค่ะ แล้วก็ยังมีระบบเบรก ABS ป้องกันล้อล็อกนะคะ ระบบ EBD ระบบกระจายแรงเบรก แล้วก็ระบบ BA เสริมแรงเบรกนะคะ แล้วก็มีตัวระบบ VSC นะคะ แล้วก็มีระบบ TRC ค่ะ ป้องกันการลื่นไถลค่ะ แล้วก็ยังมีระบบ HAC นะคะ ช่วยออกตัวบนทางลาดชันค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ ระบบความปลอดภัยเนี่ยใส่เข้ามาคุ้มค่ามากเลยทีเดียวนะคะสำหรับถ้าเกิดใครกำลังมองหาในรุ่นของเกรด Mid Prerunner รุ่นนี้อยู่นะคะ สำหรับ Hilux Revo 4 ประตู Prerunner เกรด Mid คันนี้นะคะ มีให้เลือกด้วยกันทั้งหมด 2 เกียร์นะคะ ก็คือมีเกียร์ธรรมดาและเกียร์ออโต้นะคะ ซึ่งเกียร์ธรรมดาเนี่ยราคาอยู่ที่ 891,000 บาทค่ะ ส่วนเกียร์อัตโนมัตินะคะ ราคาอยู่ที่ 941,000 บาทค่ะ และสีนะคะมีให้เลือกด้วยกันทั้งหมด 5 สีเลยทีเดียวนะคะ สีแรกนะคะก็จะเป็นสีดำค่ะ Attitude Black นะคะ สีที่ 2 ค่ะเป็นสีน้ำเงินค่ะ Dark Blue ค่ะ สีที่ 3 นะคะเป็นสีแบบนี้เลยนะคะ เป็นสีเทาดำค่ะ Dark Grey ค่ะ ส่วนสีที่ 4 นะคะ เป็นสีบรอนซ์เงินค่ะ Silver Metallic นะคะ และสีที่ 5 นะคะ เป็นสีขาว Super White ค่ะ ซึ่งสีขาว Super White เนี่ยราคาจะถูกกว่าสีอื่นนะคะ อยู่อีก 7,000 บาทเลยทีเดียวค่ะ สำหรับใครที่กำลังมองหานะคะรถ 4 ประตู Prerunner ถ้าอยากได้เกรด Mid คันนี้นะคะ แน่นอนเลยค่ะเป้จะบอกให้ว่ามันคุ้มค่ากับราคาที่ลูกค้าจะต้องจ่ายเข้ามาเนี่ยไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการดีไซน์นะคะ ที่เป็นดีไซน์ใหม่นะคะ เป็นแบบ Mini Rocco เลยนะคะ ซึ่งเป็นการตกแต่งทั้งกระจังหน้านะคะ ชุดตกแต่งกันชนหน้า ชุดตกแต่งไฟตัดหมอกนะคะ แล้วก็ชุดตกแต่งซุ้มล้อ แล้วก็เป็นกันชนท้ายด้านหลังนะคะ ที่มีการดีไซน์ใหม่ ให้ดูมีความสปอร์ตและดูบึกบึนมากยิ่งขึ้นค่ะ นอกจากนี้ไม่พอนะคะ เรายังใส่สิ่งอำนวยความสะดวกเนี่ยเข้ามาให้อย่างค่อนข้างเยอะมากเลยทีเดียวนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ หน้าจอนะคะ เป็นเครื่องเล่นจอสัมผัสขนาด 8 นิ้วนะคะ รองรับ Apple CarPlay Android Auto แล้วก็เชื่อมต่อบลูทูธได้ นอกจากนี้ก็ยังมีระบบ T-Connect เข้ามาให้ด้วยนะคะ เพื่อให้เราเนี่ยใช้ชีวิตได้ง่ายขึ้น เพื่อเชื่อมต่อดูรถนะคะ พิกัดรถผ่านทางสมาร์ทโฟนได้เลยนะคะ แล้วก็ยังมีในเรื่องของ เพิ่มเติมเข้ามานะคะในรุ่นปรับปรุงปี 2022 นี้เลยนะคะ เราใส่แผ่นกรองฝุ่น PM 2.5 เข้ามาให้นะคะ เพื่อให้ห้องโดยสารของเราเนี่ยมีความสะอาดมากยิ่งขึ้นนะคะ เพื่อปลอดภัยแก่ผู้ขับขี่และผู้โดยสารด้วยค่ะ นอกจากนี้แล้วนะคะก็ยังมีระบบความปลอดภัยนะคะที่เข้า safety มาให้อย่างครบครันเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของระบบเบรก ABS EBD BA นะคะ ถุงลมเสริมความปลอดภัยทั้งหมด 3 ตำแหน่งนะคะ ด้านผู้ขับผู้โดยสารแล้วก็เป็นหัวเข่าทางด้านผู้ขับนะคะ แล้วก็ยังมีระบบ VSC TRC HAC นะคะ ตัวนี้นะคะ ระบบความปลอดภัยก็ใส่เข้ามาให้อย่างครบครัน หากท่านผู้ชมคนใดนะคะ สนใจรถรุ่นนี้นะคะ สามารถมาชมที่โตโยต้าท่าจีนนะคะ ได้ทั้งหมด 3 สาขาเลยทีเดียวค่ะ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของที่นี่นะคะ เป็นสำนักงานใหญ่ค่ะ ตั้งอยู่ที่สักกะเทียมนะคะ สาขาที่2นะคะ เป็นสาขาสัมพลานนะคะ อยู่หน้าปากทางวัดไร่ขิงค่ะ และอีกสาขาหนึ่งนะคะ เป็นสาขาพุทธมณฑลสาย 4 ค่ะ ตั้งอยู่เส้นพุทธมณฑลสาย 4 เลยค่ะ และในวันนี้นะคะ เป้ก็พาคุณผู้ชมเนี่ยมาชมรถ Hilux Revo D นะคะ รุ่นปรับปรุงปี 2022 เนี่ยอย่างครบครันเลยนะคะ ก็อย่าลืมนะคะ ช่วยเป็นกำลังใจให้เป้นะคะ ด้วยการกดไลค์กดติดตามนะคะ และกด Subscribe ให้เป้ไว้ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปค่ะ ในวันนี้นะคะ เป้ขอตัวไปทดลองขับรถ Hilux Revo D คันนี้ก่อนนะคะ ว่ามันดีสมชื่อจริง ๆ หรือเปล่าค่ะ ขอบคุณมากค่ะ